ยูทูบเบอร์ตัวแม่ เตรียมรุกตลาดนางงาม เป็นผู้ช่วย CD ถือลิขสิทธิ์จังหวัดดัง เวลาอันล้ำค่ามาถึงแล้วสำหรับการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ซึ่งการประกวดในปีนี้มีการปรับเปลี่ยนกติกา และแตกต่างกว่าการประกวดในทุกๆปีที่ผ่านมา เพราะปีนี้ถือเป็นปีแรกของเวที Miss Universe Thailand ที่ได้คัดเลือกสาวงามจากการแข่งขันในจังหวัดต่างๆก่อน แล้วค่อยเข้าประกวดเวทีใหญ่ เพื่อค้นหาสาวงามผู้เลอค่า ที่จะคว้ามงกุฎ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ไปครอง ล่าสุดนั้นทำโซเชียลฮือฮากันทีเดียว เพราะมียูทูบเบอร์ตัวแม่อย่างนัทนิสามณี ได้ผันตัวมาเป็นผู้ช่วย CD ของเวทีการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเอง โดยเจ้าตัวได้ทำการโพสต์ประกาศข่าวนี้ ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งได้โพสต์ภาพถือมงกุฎพร้อมระบุแคปชั่นว่า บทบาทใหม่ที่ปรึกษากองประกวดนางงาม เรื่องคือยายพราฟ้าการัญชิดา ที่ชอบดูนางงามมาก จนล่าสุดไปได้ลิขสิทธิ์สุราษฎร์ธานีมา แล้วก็ชวนนัทให้มาช่วย ก็ร่วมจอยปังๆ สาวๆคนไหนอยากเดินเส้นทางของนางงาม ทางกองสุราษฎร์ธานีเปิดรับแล้ว รวมถึงจะมีนัดคอยช่วยดูลุคและช่วย support จนวันประกวด ลองสมัครกันมานะ จุ๊บๆ